ค่ะสำหรับโมดูลแรกนะคะที่เป็นส่วนหนึ่งของงาน Manufacturing นะคะก็คือโมดูล Production Planning ค่ะ สำหรับโมดูล Production Planning นะคะก็จะเป็นโมดูลที่ ใช้สำหรับหน่วยงานวางแผนการผลิตนะคะเวลาที่เราทำการวางแผนการผลิตเนี่ย ในส่วนของ flow ต้นทางนะคะเดี๋ยวเรามาดู flow ของ Production Planning กันก่อน flow ต้นทางของ Production Planning นะคะโดยส่วนใหญ่ก็จะมาจาก Sale Order นะคะซึ่งเป็นคำ สั่งซื้อจากลูกค้านะคะหรืออาจจะเป็น forecast จากลูกค้าเป็นรายเดือนเป็นต้น คราวนี้หน่วยงาน Production Planning นะคะเขาก็จะมีการเลือก Sale Order นะคะเข้ามาทำ forecast ในโมดูล Production Planning Forecast ในที่นี้สามารถที่จะเอายอด Sale Order นะคะมาคำนวณรวม หรือ Production Planning เนี่ยจะเกลี่ยตัวเลขก่อนก็ได้นะคะส่วน Sale Order เนี่ยค่อยมาทำการเลือกเงื่อนไขตอนที่ทำการ Run Planning ในส่วนเวลาที่เราทำการรันแผนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ระบบก็จะช่วยคำนวณนะคะว่าเงื่อนไขที่ Production Planning เลือกเนี่ยมีเงื่อนไขอะไรบ้าง ในกรณีที่ raw mat ไม่เพียงพอก็สามารถที่จะให้ระบบเนี่ย generate ขึ้นมาเป็น PR ให้อัตโนมัตินะคะ การ generate เป็น PR สามารถให้ระบบเนี่ยมองเงื่อนไขสินค้าคงเหลือนะคะมองยอดที่เปิด PO ไปแล้ว มองยอดที่เปิด MO นะคะหรือว่ามองยอดที่เปิด Sale Order ด้วยก็ได้นะคะ ในกรณีที่จะต้องออกใบสั่งผลิตนะคะโมดูล Production Planning ก็สามารถที่จะสั่ง generate ใบสั่งผลิตได้เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นการ generate ใบ manufacturing order หรือ MO ก็จะมีการสั่งผลิตในตัว WIP นะคะหรือว่าตัว FG เป็นต้น อันนี้จะเป็นหน้าจอของ Planning Run นะคะ ในส่วนแรกนะคะเวลาที่หน่วยงานวางแผนการผลิตจะทำการรันแผนนะคะสามารถที่จะเลือกนะคะว่ารันแผนจริง หรือว่าจะจำลองการรันแผนก่อนก็ได้นะคะมีให้เลือก เวลาที่เราทำการรันแผนระบบจะให้เราเลือกเลขที่เอกสารที่เป็นเลขที่ forecast เข้าไป เลขที่ forecast นะคะจะเป็นตัวเลขล้วนๆที่มาจากการเกลี่ยยอดของ production planning ที่ยังรวม sale order หรือยังไม่รวมก็ได้นะคะ ในกรณีที่ยังไม่รวม sale order เราสามารถมาเลือกเงื่อนไขบริเวณด้านล่างได้ค่ะ ว่าต้องการให้ระบบเนี่ยมองเงื่อนไขอะไรบ้าง เช่น มองเงื่อนไข include HO นะคะมองเงื่อนไข include PR include MO include PO หรือว่าดูในเรื่องของ include stock นะคะ นอกจากนี้ก็สามารถที่จะให้ระบบเนี่ยมองในเรื่องของ safety stock ได้ด้วย คราวนี้พอเราติ๊กเงื่อนไขเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เพียงแค่ทำการรันแผนนะคะ ในส่วนของสูตรการผลิตเวลาที่เรารันแผนระบบเขาก็จะมองแล้วว่าสูตรการผลิตส่วนที่เป็น component หรือ raw mat เพียงพอหรือไม่เพียงพอระบบก็จะ generate ไปเปิด PR ให้นะคะ ส่วนที่พร้อมแล้วที่จะทำการผลิตก็สามารถที่จะ generate เป็นใบสั่งผลิตได้ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูโมดูล manufacturing นะคะโมดูล manufacturing ก็จะทำงานเชื่อมต่อกับโมดูล production planning นะคะ จุดที่เชื่อมต่อก็คือจะเป็นใบสั่งผลิต ใบสั่งผลิตหรือว่าที่เราเรียกว่า MO นะคะ การทำงานของ MO ก็จะทำงานร่วมกับ BOM ในโปรแกรม Sage 300 ทั้ง BOM และ MO สามารถที่จะ control ในเรื่องของ Status ได้ นั่นหมายความว่า BOM อะไรก็แล้วแต่ที่ยังอยู่ระหว่างการพัฒนา นะคะ หรือว่ายังไม่พร้อมที่จะปล่อยให้ลายการผลิตใช้งานเนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้ Status เข้ามาควบคุม ส่วนใบสั่งผลิตก็สามารถที่จะควบคุม Status ได้ตั้งแต่เรื่องของการ Approve นะคะ เรื่องของการบันทึก หรือว่าพร้อมปล่อยเข้าสู่รายการผลิตแล้ว คราวนี้เมื่อเปิดใบสั่งผลิตเสร็จเรียบร้อยนะคะ รูปแบบการบันทึก ในโปรแกรม Sage 300 สำหรับ Manufacturing ก็สามารถเลือกได้ 3 รูปแบบใหญ่ๆ รูปแบบที่ 1 เราจะใช้คำสั่งนะคะ เป็นฟังก์ชันที่ชื่อว่า Black Flush Black Flush เนี่ยจะเหมาะสำหรับการผลิตสินค้าที่ผลิตในระยะเวลาสั้นๆ จบใน 1 วันอย่างนี้เป็นต้นนะคะ การทำ Black Flush 1 ครั้งสามารถได้ทั้ง Issue และ Receive พร้อมๆกัน ในจังหวะของการเดิน Issue ระบบเขาก็จะเดินด้วย Actual Cost นะเวลาที่เราทำ Receive ระบบจะเดินด้วย Standard Cost ให้ก่อน เมื่อผลิตจบนะคะระบบเขาก็จะให้เราเนี่ยทำการ close MO สิ่งที่ได้จากการ close MO คือระบบจะเดิน actual cost นะคะแบบ variance ให้ ส่วนจะเข้าบัญชี variance หรือเข้าบัญชี finished good โดยตรงอันนี้ขึ้นอยู่กับค่า setup นะคะที่เราสามารถเลือกได้ การบันทึก manufacturing แบบที่2นะแบบที่2เนี่ยจะเหมาะกับกรณีที่เราผลิตสินค้าระยะ ยาวๆหลายวันนะคะวันที่ issue วันหนึ่งวันที่ receive วันหนึ่งนะคะ ดังนั้นการทำงานในแบบที่ 2 ก็จะต้องทำ2จังหวะ จังหวะแรกเราทำ issue ก่อนนะคะระบบเขาก็เดินด้วย actual cost จังหวะที่ 2 เขาก็มาทำ receive นะคะแล้วก็เดินด้วย standard cost เหมือนกัน จนสิ้นสุดกระบวนการสุดท้ายก็มาทำการ close MO นะคะ นั่นหมายความว่าแบบที่ 1 กับแบบที่2เนี่ยจะต้องเริ่มต้นที่ MO แล้วก็ทำการ close MO ข้อดีของการมี MO ก็คือเรามีตัวตั้งต้นของการสั่งผลิตว่าสั่งผลิตสินค้าอะไรยอดเท่าไหร่ที่ต้องการสั่งผลิตนะคะ ถ้าผลิตไปแล้วบางส่วน complete ไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ ผลิตจริงเสร็จเรียบร้อยได้มากกว่าหรือต่ำกว่ายอดใบสั่งผลิตอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็สามารถเอามาคำนวณประสิทธิภาพในการผลิตได้ แบบที่ 3 เราเรียกว่ากันบังค่ะ แบบนี้จะไม่ใช้ใบสั่งผลิตนะคะ แต่ว่ากันบังจะเป็นฟังก์ชันเหมือนกัน ทำครั้งเดียวได้ทั้ง issue แล้วก็ receive แต่จะเดินด้วย actual cost ทั้งคู่ คราวนี้เรามาดูส่วนของ BOM กันบ้างนะคะ BOM ก็คือ Bill of Material นะคะ ตัว BOM ค่ะ ในโปรแกรม Sage 300 เนี่ย BOM สามารถที่จะสร้างได้ไม่จำกัดนะคะ นั่นแปลว่า1 item เราจะมีกี่ BOM ก็ได้นะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะสร้างอยู่ในช่อง BOM number ส่วนใน1 BOM เราจะ revise นะคะกี่ครั้งก็ได้ค่ะนะคะเราก็ใส่หมายเลขที่ช่อง revision number ในส่วนของ BOM ก็จะมี status control นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ status เรื่องของการ under develop ก็คืออยู่ระหว่างการปรับปรุง approve ก็คือ BOM ที่ ผ่านการ approve แล้วนะคะ สามารถนำไปใช้ในเรื่องของการผลิตได้เลย BOM ไหนที่ยกเลิกสูตรชั่วคราวนะคะ เราก็ on hold ได้ แต่ถ้ายกเลิกถาวรเราก็ใช้เป็น discontinue สำหรับ BOM นะคะ ประเภทเนี่ยเราเลือกได้ 2 ประเภทนะคะ assembly คือการสร้าง BOM 1 level นะคะ แต่ถ้าเราบอกว่าเราเป็น BOM ซ้อน BOM เราก็เลือกเป็นแบบ phantom นะคะ ในส่วนของ standard batch size standard batch size นี่เป็นเรื่องของการกำหนดอัตราส่วนสัดส่วนการผลิต ถ้าเป็นธุรกิจยานยนต์หรือผลิตชิ้นส่วนเนี่ยเขาสามารถจะกำหนดได้ว่า 1 ชิ้นจะประกอบไปด้วยชิ้นส่วนอะไรบ้าง component อะไรบ้างนะคะ แต่ถ้าเป็นธุรกิจที่เป็นอาหารหรือเป็นของเหลว บางที Standard Batch Size เขาไม่สามารถจะคำนวณสัดส่วนของสูตรต่อ 1 กิโลได้ อันนี้อาจจะต้องคำนวณเป็นลักษณะต่อ 5,000 กิโล หรือว่าต่อ 10,000 กิโลอย่างนี้เป็นต้น เวลาที่เรากำหนด BOM เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องมากำหนดที่แท็บ Operation ในแท็บ Operation คืออะไร Operation ก็คือกระบวนการการผลิตนะคะว่า BOM นี้เราจะแบ่งเป็นกี่กระบวนการการผลิต เราเรียกว่า Operation ใน 1 Operation เราจะมีการแยกย่อยเป็น Work Center Work Center ก็เปรียบเสมือนกับขั้นตอนการผลิต ดังนั้นใน 1 กระบวนการการผลิตเราจะมีกี่ขั้นตอนก็ได้นะคะ แต่ Work Center มีผลกับอะไร Work Center จะมีผลในเรื่องของการกำหนดเวลาที่เราจะกำหนดเวลาผลิต Standard เช่น ผลิต Set up Time Run Time Clean Up อย่างนี้เป็นต้น นะแล้วก็มีผลเรื่องของการกำหนด Resource Resource ก็คือพวกค่าแรงโสหุ้ยการผลิต นะหรือมีในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายนะคะที่เป็นเรื่องของการใช้เครื่องจักรที่จะเอามาคำนวณเป็นต้นทุนก็สามารถที่จะกำหนดที่ Tool Type ได้ Component ก็คือตัว raw material ที่จะเอาไปใช้นะคะเพื่อผลิต WIP หรือผลิต FG ว่ามีกี่ component code ซึ่งเราสามารถที่จะระบุ type ได้นะคะว่าเป็นแบบ direct หรือว่า packaging ผันแปรหรือว่า fix นะคะ basis ตัวนี้ก็คือถ้ายิ่งผลิตมากก็ยิ่งใช้มากเราจะตั้ง set up เป็น variable แต่ถ้าตัวไหนที่มีการแบบ fix cost เราก็เลือกเป็น basis เป็น fix ได้ แล้วหลังจากนั้น location ไม่จำเป็นต้องอยู่ใน location เดียวกันนะคะ component สามารถที่จะระบุได้หลายๆ location หรือคนละ location ก็ได้ Unit cost ระบบเขาก็จะดึงมาจากตัว standard cost ให้เราก่อน อันนี้จะเป็นหน้าจอการบันทึกข้อมูล item cost นะคะ ซึ่งระบบก็จะใช้ตั้งแต่ต้นทุน standard cost ของ raw mat WIP แล้วก็ FG ต่อไปเรามาดูใบสั่งผลิตหรือว่า manufacturing order Manufacturing order จะมี status เข้ามาควบคุมนะคะ ซึ่งสามารถที่จะตั้งในเรื่องของการ approve แล้ว ถ้าพร้อมปล่อยเข้าสู่รายการผลิตเราก็เลือกเป็น release นะคะ ถ้ายกเลิกการผลิตชั่วคราวก็ติ๊ก on hold ผลิตจบก็มา close status ใบสั่งผลิตเวลาที่เรากำหนดเราก็เพียงแค่เลือก item บอกปริมาณที่เราต้องการจะสั่งผลิตนะคะแล้วก็เลือก BOM ค่ะ ดังนั้นเวลาที่เรากำหนด BOM เราก็ต้องมาบอกด้วยว่าเราจะสั่งผลิตวันที่เท่าไหร่ คาดว่าแล้วเสร็จวันที่เท่าไหร่นะคะ Product Area คือ location ที่จะรับเข้า WIP หรือ FG ว่าเราจะรับเข้าที่ location ไหน สามารถใส่ชื่อผู้วางแผนการผลิต ใส่ชื่อผู้รับผิดชอบได้นะคะ แล้วก็ใส่วันที่ที่เรารันแผนหรือว่าวันที่ผลิตจริงได้ Material ระบบก็ดึงข้อมูลมาจาก BOM ให้นะคะ ในส่วน Material ตรงนี้ สามารถปรับแก้ไขได้จะเพิ่มจะลดก็ได้นะคะ แต่ระบบจะ default ตาม BOM ให้ก่อน Operation ก็ดึงตาม BOM ค่ะ ในส่วนของ Tab Total นะคะ Tab Total ระบบจะคำนวณ Standard Cost นะคะ ให้เราเห็นก่อน ว่าใบสั่งผลิตนี้มี Standard Cost นะคะอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าเกิดมีการผลิตไปแล้วบางส่วนเขาจะขึ้นตัวเลขอยู่ที่แท็บ Column Actual แล้วก็เทียบให้นะคะว่ามี variance เนี่ยเกิดขึ้นอยู่ที่เท่าไหร่ กรณีที่เรามีการรับเข้าสินค้าที่เป็นประเภทล็อตนะคะระบบก็สามารถที่จะรองรับได้ทั้งในรูปแบบของล็อตแล้วก็วันที่หมดอายุ รูปแบบล็อตเราระบบสามารถ gen อัตโนมัติให้นะคะใส่ปริมาณแล้วก็คำนวณวันที่ให้วันที่หมดอายุให้อัตโนมัติ แต่ว่าตรงนี้สามารถแก้ไขได้ สำหรับ Report Manufacturing นะคะ อันนี้จะเป็น Report Standard Manufacturing ของ Sage 300 นะคะ ก็จะมี Report ค่อนข้างมาก อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ Report นะคะ ก็คือ Material Usage Report ที่จะบอกว่าในช่วงแต่ละวันที่เรามีการเบิกใช้ Material อะไรไปบ้าง ปริมาณเท่าไหร่ ถ้าอยากจะดู Cost Line MO นะคะ ระบบก็จะแจกแจง Line MO ให้ว่าแต่ละ MO ใช้อะไรไปเกิด Cost เท่าไหร่ ในส่วนของฟอร์มนะคะ ฟอร์มก็จะมีให้ตั้งแต่ MO form Material Issue นะ Material Return หรือว่าทำ Material Scrap นะคะ Material Receipt Slip อย่างเงี้ยก็ปริ้นออกมาเป็นฟอร์มได้ ค่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างรูปแบบของฟอร์มนะคะ ก็คือใบ manufacturing order ก็เป็นไปตาม pattern ที่ FMS ออกแบบไว้ คราวนี้ในส่วนของ manufacturing นะคะที่เป็นใบสั่งผลิต ในใบสั่งผลิตเนี่ย เรามีกระบวนการแยกย่อยลงไปอีกนะคะ ซึ่งโมดูลนี้เราเรียกว่าโมดูล Shop Floor Control นะคะ โมดูล Shop Floor Control จะเป็นโมดูลที่เอาไว้ช่วยในเรื่องของการควบคุม นะคะ เวลาที่เราผลิตเสร็จภายใต้ Work Center แต่ละ Work Center นะคะซึ่งอันนี้ก็จะทำให้กระบวนการในการเก็บข้อมูลของ Manufacturing เนี่ยละเอียดขึ้น จะแตกต่างจากการใช้ Manufacturing Order แล้วก็ทำ Black Flush นะคะอันนั้นจะเหมือนกับเก็บข้อมูลปลายทางแล้วว่าทั้งหมดใบสั่งผลิตนี้ผลิตได้ทั้งหมดเท่าไหร่ แต่ Shop Floor Control เนี่ยจะมาเป็นตัวช่วยย่อย เช่น ใบสั่งผลิตนี้อาจจะมี Operation อยู่ 3 Operation นะในแต่ละ Operation ก็อาจจะมีหลาย ๆ Work Center Shop Floor Control ก็จะมาจับเลยว่า Operation นี้ Work Center นี้ผลิตแล้วได้เท่าไหร่ ใช้เวลาเท่าไหร่นี้เป็นต้นนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของหน้าจอ Shop Floor Control ที่เราสามารถเลือกประเภทได้ ว่าเวลาที่เราจะทำการ รับเข้าสินค้าเนี่ยจะเป็นการรับเข้าสินค้าประเภทอะไร เช่น ประเภทที่เกิดจากขั้นตอนของการ set up หรือว่า run time ไปแล้วนะคะหรือว่าอยู่ในช่วงของการ rework อย่างนี้เป็นต้น เวลาที่เราจะใช้งาน Shop Floor Control นะคะ เปิด Transaction ปุ๊บ ระบบจะ default start time ให้ก่อน ซึ่งระบบจะ default ตามวันที่ปัจจุบันของเครื่องแล้วก็เวลา คราวนี้เราก็ต้องบอกค่ะว่า Shop Floor เนี่ยเราจะทำการรับเข้าสินค้าจากใบสั่งผลิตเลขที่อะไร Operator ค่ะก็คือ Operator ก็คือกระบวนการในการผลิตนะคะว่าเป็น Operator อะไร Operation อะไร Work Center ก็คือขั้นตอนว่าเป็นขั้นตอนไหน นะพอเราเลือกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเลือกใบสั่ง เลือกกระบวนการการผลิต เลือกขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยเรากด start เพื่อที่จะดำเนินการผลิต พอผลิตเสร็จปุ๊บนะคะเราก็ต้องมาคีย์เข้าไปใน Shop Floor Control เวลาคีย์จบระบบเขาก็จะให้เราใส่วันที่ว่าเราผลิตเสร็จวันที่เท่าไหร่ เสร็จตอนกี่โมง นะคะ คราวนี้ระบบเขาก็โชว์ให้อยู่แล้วว่ามาจาก MO อะไร Operation อะไร แต่ระบบจะให้เราใส่ว่าเราได้รับสินค้านะคะที่ผลิตเสร็จเนี่ยเท่าไหร่ชิ้น นะหรือว่ามี scrap ไหม ระบุข้อมูลเสร็จเรียบร้อยเราก็ทำการโพสต์ข้อมูล ในหน้าจอนี้ User จะคีย์เองก็ได้นะคะซึ่ง User โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น User ที่อยู่ในไลน์การผลิต หรือจะใช้ในเรื่องของบาร์โค้ดเข้ามาช่วยด้วยก็ได้ เพื่อที่จะให้การคีย์ข้อมูลของ User ในไลน์การผลิตรวดเร็วขึ้น ข้อดีของการใช้ Shop Floor Control เนี่ยเราจะสามารถ track ข้อมูลได้เลยค่ะ เป็น Line MO แล้วก็ Line Operation ว่า MO หมายเลขนี้ในกระบวนการการผลิตนี้ นะคะ เรามีการผลิตภายใต้กระบวนการนี้กี่ครั้งนะคะ ซึ่งระบบก็จะแจกแจงออกมาเป็นเลขที่เอกสาร แล้วก็แสดงเวลาจริงเข้ามาให้เห็น สังเกตว่าระบบจะเช็คนะคะ โดยเทียบ Standard กับ Actual ให้ แล้วก็บอกว่าตอนนี้เราผลิตเสร็จไปแล้วในขั้นตอนนี้อยู่ที่กี่ชิ้น นะคะ Order Quantity คือปริมาณที่สั่ง Produce Quantity ก็คือปริมาณที่ผลิตเสร็จภายใต้ Operation 100 ตรงนี้ ต่อไปค่ะ เวลาที่เราทำการผลิตเสร็จปุ๊บ อีกโมดูลหนึ่งที่จะมาเป็นส่วนสำคัญนะคะ ในการที่ทำให้การทำงานของ manufacturing เนี่ยสมบูรณ์มากขึ้นก็คือ Quality Control หรือว่า QC ในส่วนของโมดูล QC นะคะ ฟีเจอร์ของเขาหลักๆก็คืออย่างแรกเลยเนี่ย เขาจะทำการเหมือนกับการกันสินค้าที่ยังไม่ปล่อยให้กับ raw material หรือ FG ที่ยังไม่ได้ทำการตรวจเช็ค QC นะผ่านไปได้ ซึ่ง status ที่จะมาควบคุมก็จะมีตั้งแต่ status accept accept ก็คือ QC แล้วผ่าน reject ก็คือ QC แล้วไม่ผ่าน หรือว่าจะเป็น สินค้าที่เรานำมาเป็นตัวอย่างเป็น sampling อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ระบบ QC นะคะโมดูล QC ก็จะ record ผลของ QC ด้วย ว่า QC แล้วผลที่ตรวจสอบเป็นยังไงบ้าง ตรวจสอบโดยท่านไหน นะสามารถ attach เอกสาร เช่นอาจจะเป็นรูปภาพนะคะของสินค้าที่ไม่ผ่านการ QC นะคะว่ารูปภาพหน้าตาเป็นลักษณะแบบไหน แล้วก็สามารถดู history ของการ QC แต่ละ item แต่ละ vendor แต่ละ user ได้ด้วย เวลา QC QC ที่ไหนได้บ้าง QC ในจังหวะของ purchasing นะคะ QC ในจังหวะของ inventory QC ในจังหวะของ manufacturing เวลา QC นะคะระบบนี่เป็นตัวอย่างของ QC purchasing ระบบเขาก็จะให้เราเนี่ยอ้างอิงเลขที่ receive receive ก็จะไปอ้างอิง PO นะคะแล้วก็บอกว่าเราเคย receive ไปแล้วเท่าไหร่ ดังนั้น QC type เราก็มาเลือกค่ะว่า เราจะ accept หรือเราจะ reject หรือเป็น sampling นะคะ อันนี้สามารถทยอย QC ได้ อย่างตัวอย่างเราก็ QC ผ่านอยู่ที่ 10 ชิ้น QC เสร็จเรียบร้อยที่แท็บ Result นะคะ ก็เก็บผลของการ QC ได้ ถ้าต้องการแนบรูปภาพก็ไปที่ attachment นะคะอันนี้แนบได้อย่างไม่จำกัดข้อมูลนะคะ แต่ว่าก็ต้องดูในเรื่องของขนาด ของไฟล์ด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะจบกระบวนการในเรื่องของการผลิตนะคะ manufacturing ทุกๆโมดูลที่เกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถที่จะเลือกใช้ตามความพร้อมนะคะ หรือว่า budget ได้ ในกรณีที่ ลูกค้าท่านใดสนใจสำหรับโมดูล manufacturing ของโปรแกรม Sage 300 ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาที่บริษัทได้ที่เบอร์ 02-274-4070 นะคะ หรือว่า add Line Official ก็ได้ค่ะ ID @ นะคะ FMS Consult ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ